สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ยายสิพามาเฮ็ดอาหารไทยง่ายๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ก็คือผัดเผ็ดหมูใส่มะเขือนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดแบบไทยๆ เลยนะคะ พริกนะคะ ใช้เป็นพริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปนะคะ พี่น้องนะคะ หมูอันนี้เป็นหมูสไลด์นะคะ พี่น้อง ซื้อมาโดนแล้วล่ะค่ะ พี่น้อง ก็เลยสิมาเฮ็ดให้มันเบิดๆ นะคะ มะเขือแกงค่อนข้างสิแก่แน่ค่ะ แล้วก็มะเขือพวง โหระพา แล้วก็ใบมะกรูดค่ะนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่กระทะไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาผัดกันค่ะนะคะ นานมากที่ยายบ่ได้เฮ็ดเมนูนี้ค่ะ พี่น้อง ตั้งแต่เจ้านายลาวบ่ได้อยู่นะคะ ก็บ่ได้เฮ็ดให้กินเลยค่ะ เจ้านายลาวมักหลายเมนูนี้ค่ะ พี่น้อง ผัดเผ็ดใส่มะเขือนี่มักมัก จะเป็นไก่ก็ได้ เป็นหมูก็ได้ ลาวมักกินค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ผัดนะคะ ผัดพริกแกงกับน้ำมันให้หอมเลยค่ะ ส่วนน้ำมันพี่น้องสามารถกะเอาเด้อค่ะ มักมันมากมันน้อย ได้ตามสบายเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ผู้ใดย้านอ้วน บ่มักมันหลายก็บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้หอมเลยจ้ะ จากนั้นค่ะ พอพริกแกงเขาเริ่มหอมค่ะ พี่น้องใส่หมูลงไปนะคะ จะเปลี่ยนจากหมูเป็นไก่ก็ได้ หรือว่าหมูติดมันก็ได้เด้อค่ะ พี่น้อง แต่ว่าอันนี้เป็นหมูเนื้อล้วนๆ เลยค่ะ หมูสันนอกนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้หอมให้หมูพอสะดุ้งไฟจะนิดนึงค่ะ จากนั้นเติมน้ำลงนิดนึงค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไป เติมน้ำอีกสักหน่อยค่ะพี่น้อง ให้มันมีน้ำคลุกคลิกพอราดข้าวนะคะ นี่ค่ะ เปิดไฟแห้งๆ เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เริ่มปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะนะคะ มากน้อยแล้วแต่เฮาชอบค่ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เคิ่งช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาแทนซีอิ๊วนะคะ พี่น้อง ใส่อย่างละนิดละหน่อยพอค่ะ จากนั้นเปิดไฟแห้งๆ ค่ะ เปิดไฟแฮงเฮ็ดหยังพี่น้อง แต่ว่าเอาบักเขือแกงใส่นะคะ บักเขือแกงใส่นี่ต้องไฟแฮงเลยค่ะ ถ้าไฟอ่อนเนี่ยเขือเฮาสิดำนะคะ แล้วก็ให้รีบคนเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปให้คนจั่งซี้เลย นี่ค่ะ ฟ้าวคนนะคะ ช่วงที่ใส่บักเขือลงไปนะคะ ให้มีน้ำนำเด้อค่ะ ถ้าบ่มีน้ำมันสิผัดยาก แล้วก็บักเขือเฮาสิบ่โดนความร้อนบ่ทั่วถึงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดคนนะคะ คนให้ทั่วถึง ให้บักเขือเฮาสุกนะคะ ค่อยสิบ่ดำ ถึงแม้เฮาสิใส่น้ำเกลือแล้วก็ซ่าง เวลามาผัดถ้าเฮาบ่คนเลย บักเขือเฮาสิดำค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ บ่เชื่อเยาอะค่ะ นะคะ เอาละค่ะ ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ นะคะ ให้บักเขือเฮาสุกคักๆ ผู้ใดบ่มักบักเขือสุกแฮงก็บ่ต้องผัดดนนะคะพี่น้อง เอาแค่พอสุกนะคะ พอกรอบๆ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ชิมรสจักนิดนึงค่ะ นะคะ เมนูนี้ของเยาค่ะ จะออกเค็มหวานนิดๆ นะคะพี่น้อง สิบ่มีรสอื่นเลยค่ะ ความเค็มแล้วพอละค่ะพี่น้อง แต่ความหวานยังน้อยไป พวกเฮากินหวาน ส่วนรสชาติพี่น้องปรับเอาเด้อค่ะ ถ้าบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่ตามเยาก็ได้ เพราะว่าอยู่นี่สิต้องออกหวานๆ เค็มๆ นิดๆ จั่งซี้นะคะ เอาละค่ะ จากนั้นค่ะ ปิดท้ายค่ะ โหระพาใส่ลงไปค่ะ ถ้ามีพริกชี้ฟ้าแดงก็ใส่ลงไปนำเด้อค่ะพี่น้อง เยาบ่มีก็เลยบ่ได้ใส่นะคะ นี่ค่ะ คนสองสามเทื่อค่ะ เอาขึ้นนะคะ ปิดไฟเลยค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดเผ็ดหมูใส่มะเขือค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวเยาไปจัดใส่จานให้เบิ่งค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดเผ็ดหมูใส่มะเขือค่ะพี่น้อง ใส่โหระพาหอมๆ ค่ะ เป็นผัดแบบไทยๆ นะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปค่ะ ปรุงรสนะคะพี่น้องนะคะ น้ำปลา ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ผู้ใดมักชูรสก็ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมความแซ่บได้เบิดเลยค่ะพี่น้องนะคะ ใบโหระพามีหลายก็ใส่ได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง แฮ่งสิหอมคัก แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงถ้ามีก็ใส่ลงไปนำนะคะ เยาบ่มีค่ะ ก็เลยได้เท่าที่เห็นนะคะพี่น้อง บักเขือนะคะ เวลาผัดค่ะพี่น้องนะคะ เปิดไฟแฮงๆ เติมน้ำหน่อยนึงค่ะ น้ำร้อนๆ เอาบักเขือลงไปคนเลยค่ะ หมั่นคนบ่อยๆ ดูๆ ค่ะพี่น้องนะคะ บักเขือเฮาก็สิบ่ดำ สิขาวน่ากินนะคะ บางคนว่าบ่แช่น้ำเกลือ บ่แช่ค่ะพี่น้อง แช่อยู่ แต่ว่าเวลาใส่ไฟความร้อน แต่เฮาบ่คนเลยมันก็จะบ่ทั่วถึงนะคะพี่น้อง มาค่ะ เอาข้าวเอาน้ำมากินด้วยกันค่ะ ผัดเผ็ดหมูใส่มะเขือ หอมๆ ยั่วๆ จ้า